ดึงเอาตัวนึงกันน่ะเออขนาดกินน้ำกัน เออ
ยังยังมันออกตัวนึง
มีข้าวปั้นหนึ่ง
ของขบวนที่สามขบวนของบ้านกลางหมู่หนึ่งบ้านกุดสวรรค์หมู่สิบห้าบ้านกลางใต้หมู่สิบหกและโรงเรียนบ้านเมืองแบกก็ส่งตัวแทนมานะครับ
มีข้าวปั้นหนึ่ง แล้วมีปู่เราจะไปนายกค่ะวะ
ครับผม
จะมา
ในวันนี้ครับนอกจากท่านประธานในพิธีจะมอบรางวัลให้กับทุกขบวนแล้วนะครับท่านสจไผ่นะครับ
โชว์เนาะโชว์ โอ้มืออาชีพ
ท่านสจเอกชัยพลทา
มืออาชีพ
นะครับก็จะมอบรางวัลสนับสนุนคณะนางรำทุกขบวนด้วยนะครับท่านสจไผ่นะครับท่านแรกเป็นตัวแทนจากโรงเรียนขบวนของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยหนึ่งเหมืองแบ่งวิทยาคม
ยังไม่ออกเลย
ใช่ไหม โอ้ยังไม่
แย่ออกไม่หมดหรือเปล่า
พี่จ้าพี่
ตัวแทนครับมาหรือยังครับ
ขนมเส้นนอน
เมืองแบ่ง
กินร้อนๆแล้วจะอร่อยปาก
ค่ะทูโอ้ยตำตำ
อร่อยจ้าอร่อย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 ทุกเสียงเลย
ลำดับแรกเรียนเชิญตัวแทนของขบวนจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยหนึ่งเหมืองแบ่งวิทยาคม
เอาตาออกไกลหน่อยลูกเอาตาออกไกลหน่อยมันจะเด่นสตา
หอยอยู่ไหนวะ
รับรางวัล
อ้าวมีหมดทุกอย่างเลยมีแบบ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะลูก
เราไปโลกามาแล้วนะมีหอย
ลำดับที่สองเรียนเชิญตัวแทนจากขบวนที่สองเป็นขบวนของบ้านกลางหมู่หนึ่งบ้านกุดสวรรค์หมู่สิบห้าบ้านกลางใต้หมู่สิบหกและโรงเรียนบ้านเมืองแบ่งคร
สาธุค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยัม
บตัวแทนจากขบวนที่สองเชิญครับ
อร่อยสักบาทแล้ว ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ ลูกค้ามาอีกแล้วคุณพ่อค้า โอ้ย
ว่าไอ้ไอ้นี่จะไปเพิ่น
โอ้ยแล้วค่ะโหดกาแล้วโยว้าย หันเฉียดทางหรือเปล่า ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ
เพิ่นแล้วไปเถอะ
ยังค่ะ
เพิ่นแล้วไป ว่าจะไปท่านนายก จะไปท่านนายกโบ
จ้าสารภาพค่ะ
โบกี้กี้บัวกี้หนัง
โปรเจ
จ้า
โอ้ยโปรเจจริงนะ เยี่ยมค่ะ ที่ โอ้เยี่ยมสวยสวยสวยเยี่ยมมากค่ะ
เนี่ย
มาตอนหนึ่ง
จะไปท่านนายก
ไปให้ท่านนายกว่าสั่น
ครับกับชุดการแสดงในพิธีเปิดนะครับ
อันนี้ อันนี้แต่พอได้ แต่พอได้แล้วจะไปพุ่นแล้ว
ลำดับต่อไป จะเป็นการม
โอ้ย เอามีฮอตคนขอน้ำ โอ้ตัวตัว เมากระโปงอ้าว ถือหัวนะของ น้ำเมากินใหม่กระปู ย่าย่าขา ย่า จ้าโอ้สวยมากเยี่ยมค่ะ อ้าวแจกจริงนะเนี่ยแจก น้อยก็มีนะ กินกับจี้หนังเลยบอกขนมเสร็จกินกับจี้หนัง
เอาอ้วนเจ้าไม่ได้แค่เอา
เอาอะไรใส่บ้างอ่ะ
เอาให้อ้วนก่อนเด้อ
อ่า ตามใจลูกค้าค่ะ เอาแซ่บมากเลย เราแซ่บมากเลยดูสิ เมาหนังอ่ะ
ขอทางหน่อยค่ะขอทางหน่อยน้ำน้ำจะติด
โอ้ยทุบหนังก็ใส่อารมณ์จัง อ้าว อะไรค่ะ
โอ้ยได้คนห้ามเลย
เอาคนมารอ คนมารอก็เต้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินอยู่เดี๋ยวใจเย็น
จีตั้งนานแล้วยังไม่สุกเหรอคะเหม็นนะ
คันนี้สวยงาม
เอาคันนี้เอามาเทียบกับพวกเขา
ในรอบแรก
จีตั้งนานแล้วยังไม่สุกเลย
ชุดพิธีเปิดขอความกรุณาสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ทุกท่านถ่ายภาพด้านนอกอย่าเฝ้าเข้าไปสื่ออยู่ข้างในทีละอย่างนั่งร่างไก่ถ่าย
อ๋อ เจ๋งแต่ปีกายนี่นะ
ก็มาใจให้เลยเนาะ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจเย็น
เอา โอ้บ่ทันได้ ผู้ใดอยากผู้ใดอยากก็มากิน
ๆมันไหม้ตั้งแต่ปีกายนี่นะ
เอิ้นเพิ่นมากินเด้อมันฮ้อนเลยจ้ามันฮ้อน
ลำดับต่อจากนี้ไปนำพาท่านพบกับชุดการแสดงในพิธีเปิดประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี
มันฮ้อนก็ค่อยๆกิน โอ้ยอันนี้จนกรอบ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหาร
ดูดูย่าดูย่าอยากกิน
หญ้าป้อง
โอ้ยมันกรอบ
กับชุดการ
โอ้ยยำได้แล้วบ่อีแม่
เออยี่หนังเด้อ
ยำได้เพราะละอมอมไว้บนมือเลยนะ
มาร่วมงานในครั้งนี้
มาย้ำนั่นเลย
ด้วยความสมัครสมานสามัคคีและความ
เอาเอาเอาโอ้ตายตกเหยียบคน
เสียงก็มีขายนะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งของพี่น้องเราชาวตำบลหนองหญ้าป้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้
กับชุดการแสดง
อมไม่เอาเด้อ
แห่เทียนเข้าพรรษา
โอ้ตาย
จ้าที่ให้อยู่
เสียงปรบมือสวดสวด
บ่โอ้ยยำขยะ
เพิ่นนั่งไปเพิ่นนั่งไป ประธานใหญ่เพิ่นนั่งไปเดี๋ยวเสีย ที่ให้ยำลง
ยำค่ะยำค่ะยำค่ะ
ยำเดี๋ยวเอาไปให้เพิ่นก่อน
ยำค่ะ ทำเป็นสวยจัง สวยจังเนี่ยสวยจังค่ะ อย่า อย่า โอ้ย
โอ้พี่น้องต้องบ่โอนนะ
ปิ่นไฟไหม้หม้อด้วย
เกียร์
ไฟไม่หม้อแล้ว เจ๋อจีคิว
เอาขบวนนำมาเลยครับเราจะใช้เครื่องเสียงของทางชุมชนนะครับ
โอ้ ของง่าย
พาไม่งามตาอุปธรรมนำพา
ยำค่ะ